คันใหญ่เลย
ผมเด็ดกว่านั้นเลยคุณพระนาย ผมเดินผ่านมาตรง ลานย่าแพร
เล่นอะไรไม่ต้องไปยัดกับเขานะหาไหม เขารอเสียบเขาไวอยู่หรือเปล่า ถ้าเล่นไม่ไหวเขารอเสียบ เฮ้ยอยากจะมีส่วนร่วม
พ่อ เชิญนั่งครับ
ส่วนใหม่เอ้ย
พ่อครับแล้วมีอะไรหรือเปล่าที่มาหาผมถึงบ้าน
พ่อน่ะมีธุระด่วนนะลูก วันนี้มีเรื่องสำคัญ ตอนนี้ประการบุรีพ่อแผนของเจ้าถูกมอน้อยเนี่ยจับตัวไป และองค์สมเด็จพระพันวษา สั่งให้เจ้าขึ้นเฝ้าบัดเดี๋ยวนี้ลูก
พ่อแผนถูกมอญใหม่จับตัวไป
ใช่แล้วลูก
มันจะเป็นไปได้ยังไงครับคุณพ่อในเมื่อพ่อแผนน่ะเก่งทั้งวิชาอาคมเก่งทั้งมนต์คาถาแล้วมีด้วยเหรอไอ้มอญน้อยคนนั้นน่ะมันจะ
นี่แหละพ่อคิดเหมือนกันว่าการบุรีเก่งมากใครจะไปต่อสู้กับเขาได้
มันมีเวทมนต์คาถาด้วยครับคุณทนาย
เป็นคำสั่งขึ้นเฝ้าด่วนเหรอครับ
ใช่แล้วลูก
ไปพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอครับคุณพ่อ
ไม่ได้ลูกเดี๋ยวจะไม่ทันการจะช่วยแก้พ่อของเจ้ากลับมาก่อน
พ่อ เจ้าคุณนาย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ต้องไปช่วยพ่อขุนแผนก่อนนะ
คุณนายระวังเนื้อระวังตัวนะเจ้า ถ้าอย่างนั้นนะคุณนายรีบกลับมาหาสร้อยฟ้านะเจ้า
ฝากไว้กับพ่อก็ได้ลูก
พ่อตัวดีเลย
โอ้นะพี่คิดถึงสร้อยฟ้านะจ๊ะสร้อยฟ้าจ๋า
ไปรอข้างนอกก่อนดีกว่าเขาจะสวดยัดกัน เร็วๆพ่อขุนแผนใกล้จะแห้งอยู่แล้ว
เอาระงับดับอารมณ์เอ่
ไปเถอะลูก
ยผมไม่ จะเป็นจริงแค่ไหน เอ่ยไม่ไหลลง จะขึ้นตำหนักเอ่ยจักคงประเดี๋ยวคงได้เห็นเอ่ยเป็นอย่างไร
นี่รีบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ลูกหมีรู้ไหมการแสดงอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้คือ ลำเชิดเข้าโรง
เขาเรียกว่า ลิเกทรงเครื่อง มีมาแต่ครั้งรัชสมัยของรัชกาลที่ 5และก็ต้องขอกราบขอบพระคุณททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย การแสดงของชายาเรายังมีอีก2 รอบด้วยกัน รอบเย็นกับรอบค่ำ ขึ้นเข้าพระพันวษา
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ